สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 17 พฤษภาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้ว งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 67 นะครับ งวดใหม่นี้จะเป็นแนวทางสลากสัญจรจังหวัดชัยนาททุกท่าน มาครับ มาดูแนวทางกันต่อ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวพื้นหลังสีเขียวของแอดจีรนันท์ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 0 ทุกท่าน 0 ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยเขาออก 690 หลังจากงวดก่อนหน้านั้น สูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไป งวดใหม่สูตรนี้ได้ 890 ทุกท่าน 890 ต่อมาครับอีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ทุกท่านใบนี้เด่นบนรสนเลขเด่น 4 ตัว แนวทางงวดก่อนของอาจารย์มี 0 นะครับ เข้าบนแล้วก็ลงไปล่างด้วยทุกท่านหวยออก 690 60 งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับได้ 2 3 4 5 สูตรนี้ของอาจารย์ได้ 2 3 4 5 ชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดคนล็อกเลขงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ได้ 9 กับ 2 9 มานะครับหวยออก 690 งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวาด้านล่าง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 กับ 4 นะครับ 3 กับ 4 ใบเต็มก็จะประมาณนี้มาลุ้นกัน ตัวไหนจะมาวินหรือว่าจะมาทั้งสอง อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์นะครับใบนี้แนวทางเด่นบนล่างแบบ 2 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ได้ 8 กับ 9 งวดใหม่ได้ 1 กับ 9 ทุกท่าน 1 กับ 9 สูตรคำนวณของแอดคนล็อกเลข ต่อมาครับเด่นบนสูตร 1 เลขเด่น 4 ตัวของแอดฝน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 6 นะครับ งวดก่อนสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 3 4 5 6 งวดใหม่ได้ 1 2 3 4 ทุกท่าน 1 2 3 4 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่น 4 ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 0 นะครับ หวยออก 60 งวดใหม่ได้ 45 68 นะครับ 45 68 อีกข้อมูลหนึ่งนะครับ ใบนี้เป็นแนวทางหน่วยล่างเลขเด่น 6 ตัว งวดที่ผ่านมามีเลข 0 นะครับ หวยออก 60 งวดใหม่ได้ 789 014 789 014 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนแบบ 3 ตัวปี 2567 งวดที่ผ่านมามีเลข 6 นะครับ งวดใหม่ได้ 367 นะครับ 367 เด่นบนแบบ 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้แบ่งปันโดยเจ๊ไลไลพัทยา งวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 0 หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุด งวดใหม่ได้ 9 กับ 2 นะครับ 9 กับ 2 อีกข้อมูลหนึ่งของเจ๊ไลไลนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวกับ 3 ตัว งวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินต่อนะครับ ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์เข้าลงไปล่างมี 60 ตรงๆ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ 1/6 2024 ข้อมูลชุด 3 ตัวอยู่ด้านบนนะครับ 2 ตัวอยู่ด้านล่างก็จะมี 20 25 27 29 92 95 97 แล้วก็ 99 ตามลำดับนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวสูตรนี้รูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ได้ 4 กับ 9 9 มานะครับหวยออก 690 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรคำนวณสูตรนี้ได้ 7 กับ 2 ทุกท่าน 7 กับ 2 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้ แนวทางของอาจารย์นั้นได้ 7 กับ 6 งวดใหม่สูตรนี้ได้ 9 กับ 8 ทุกท่าน 9 กับ 8 ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวบนล่างรูปแบบนี้สูตรทำมือ งวดที่ผ่านมาได้เลข0 0ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดก่อนหน้านั้นได้เลข1 1ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเช่นเดียวกัน งวดใหม่ได้เลข6ทุกท่านใบฝั่งทางขวา แคปหน้าจอออกไปครับ สูตรคำนวณวิ่งตัวเดียวบนล่างงวดใหม่ได้เลข6มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างแบบ4ตัวเน้น10งวดที่ผ่านมา มา2ตัวเลยนะครับมี0กับมี6หวยออก60ล่าง งวดใหม่ได้8041ทุกท่านสูตรนี้ เด่นล่างแบบ4ตัวงวดใหม่ ได้8041นะครับ8041ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนมาพร้อมกับคู่โต๊ดของแอดมรกต งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณเลขวิ่งได้เลข9ผ่านนะครับหวยออก690สำหรับแนวทางคู่โต๊ดของอาจารย์ ก็มี90นะครับที่เข้าคู่ท้ายทุกท่านหวยออก690เนาะ งวดใหม่อาจารย์ใจะดีให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณเลขวิ่งของอาจารย์ได้เลข8นะครับ คู่โต๊ดอาจารย์แก้ไขให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี84 85 87 88แล้วก็89ทุกท่าน ทั้งหมดก็5คู่ด้วยกัน84 85 87 88แล้วก็89ตามลำดับ สูตรคำนวณของแอดมรกต ถัดมาครับเป็นแนวทาง เด่นสนบนเลขเด่น4ตัวของแอดอินซีพเนจร งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน ไม่มี9กับ0งวดใหม่อยู่ด้านบนครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้4 7 9 8ครับงวดใหม่ ใครชอบสูตรนี้ตามสูตรนี้อยู่แคปหน้าจอให้ไว้นะครับ1 มิถุนา 67เด่นสนบนงวดใหม่ได้4 7 9 8มาต่อกันที่แนวทางสนบนกับหน่วยบน มัดรวมกัน แนวทางสนบนของอาจารย์ได้1 2 3 4 5หลักหน่วยได้4 5 6นะครับ มัดรวมก็จะได้เป็นแนวทาง2ตัวบนอยู่ด้านล่าง มาต่อกันที่แนวทางของแอดบายปูพิสิทธิ์ปูนะครับ เป็นข้อมูล 2 ตัวบน งวดที่ผ่านมาอาจารย์ตัดให้เหลือ 15 ชุด ก็มี 1 ชุดครับเข้าตรงๆ มี 90 หวยออก 690 งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าตรงๆนะครับ มี 16 งวดที่ออก 116 งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับ ใบฝั่งทางขวา งวดนี้ได้ 25 ชุดทุกท่าน สูตรของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 134680 การ 13568 สูตรคำนวณเลขดับได้ 9 กับ 0 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางชุด 2 ตัวรูปแบบนี้ ของแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับ ใช้ได้ทุกปีทุกพศทุกงวด งวดที่ผ่านมาเข้านะครับทุกท่าน มี 60 ลงไปล่างตรงๆ รูปแบบนี้เข้าติดต่อกันมา 3 งวดแล้วนะครับ งวดใหม่ก็ตัวเลขตัวเดิมนะครับนำสถิติมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเป็นแนวทาง ก็จะมี 30 59 60 53 27 68 71 57 81 07 58 แล้วก็ 79 ตามลำดับ ถัดมาจะเป็นแนวทางปักหลัก 10 ล่างงวดที่ผ่านมา ปักหลัก 10 ก็มีเลข 6 นะครับ แถมหลักหน่วยมาด้วยนั่นก็คือเลข 0 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ ได้ 4 5 7 ทุกท่าน 4 5 7 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ตามนี้ทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ